นักวาดชื่อดังถูกเปิดโปง กาโอ คำเตือนนะครับ คลิปนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนและก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผู้เยาว์นะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนครับ คุณโคเระเนี่ยได้ทวิตเตือนว่า คืนนี้เวลา 5 ทุ่มจะมีข่าวเด็ดเกี่ยวกับอดีตสมาชิก Hololive Minato Aqua คุณโคเระเขาเป็นใครนะครับ เขาเป็นยูทูบเบอร์และสตรีมเมอร์ชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงมาจากการทำไลฟ์แฉข่าวฉาวโดยเฉพาะข่าวในวงการยูทูบเบอร์ VTuber ดาราและคนดังในเน็ตญี่ปุ่นนะครับ เขาเริ่มทำคอนเทนต์ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นผ่านเว็บไซต์ต่างๆ เขาจะไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆ แกล้งโทรหาเพื่อน เล่นมุกตลก จนค่อยๆมีคนรู้จักมากขึ้น โคเระถูกยกให้เป็นนักแฉอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น กลายเป็นคนที่หลายคนไว้วางใจให้ช่วยเปิดเผยเรื่องลับต่างๆที่สังคมควรรู้ เขามักจะมีหลักฐานเด็ดอย่างแชท เสียงคุย หรือแม้แต่โทรคุยสดๆกับคนในเรื่องกลางไลฟ์เลย โคเระเริ่มต้นด้วยการแจ้งข่าวด่วนว่าเขาได้รับข้อความสุดซีเรียสจากผู้เสียหายที่เป็นหญิงวัย 17 ปี เขาอ้างว่าถูกนักวาดกาโอ ซึ่งเคยออกแบบโมเดลให้ VTuber ชื่อดังอย่าง Minato Aqua และยูกิ ซาคุนะ ล่วงละเมิดตั้งแต่อายุ 14 ปี โดยเราจะมาทำความรู้จักกับนักวาดคนนี้กันก่อนนะครับ มัตสึอิ ฮิโรอากิ หรือในนามปากกากาโอ ทำงานเป็นนักวาดภาพประกอบ ออกแบบตัวละคร VTuber นักเขียนการ์ตูนโดจิน มีผลงานเด่นอยู่หลายงานนะครับ เช่น การออกแบบตัวละคร VTuber ได้แก่ Minato Aqua ยูกิ ซาคุนะ และภาพประกอบไลท์โนเวล อย่างสาวกิลกับสาวร้านอาหาร โดยต่อมาผมจะสรุปไทม์ไลน์เรื่องนี้ให้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วผู้เสียหายได้เริ่มติดตามกาโอบนทวิตเตอร์และได้มีการตอบกลับทวีตของเขา ต่อมากาโอได้ส่งข้อความส่วนตัวไปหาผู้เสียหายชวนเล่นเกมด้วยกัน โดยเฉพาะเกมที่เป็นที่นิยมในสมัยนั้นอย่าง Splatoon ทั้งคู่เริ่มสนิทกันในเดือนสิงหาคม และในเดือนตุลาคมผู้เสียหายได้เดินทางไปพบกับกาโอ และได้ค้างคืนที่บ้านของเขา นำไปสู่การมีสัมพันธ์ทางกาย โดยในขณะนั้นผู้เสียหายมีอายุเพียง 14 ปีเท่านั้น และกาโอนั้นมีอายุถึง 40 ปี และที่สำคัญเลยคือเขามีลูกและมีเมียแล้ว หลังจากผู้เสียหายได้มาทราบทีหลังว่ากาโอนั้นมีลูกมีเมียแล้ว เลยพยายามที่จะยุติการติดต่อ แม้กาโอจะพยายามติดต่อผู้เสียหายไปหลายครั้ง แต่ผู้เสียหายนั้นได้บล็อกช่องทางการติดต่อทั้งหมดของเขา ทำให้ทั้งคู่ไม่ได้มีการติดต่อกันเลยเป็นระยะเวลาหนึ่ง 1 ปีต่อมาผู้เสียหายได้สร้างบัญชี Threads ของเธอภายใต้ชื่ออื่นที่ไม่ใช่ชื่อจริง และได้โพสต์เกี่ยวกับเกม Splatoon อีกครั้ง หลังจากนั้นกาโอได้ส่งข้อความส่วนตัวไปหาผู้เสียหายอีกครั้ง และชวนเล่นเกมด้วยกัน โดยที่ตอนนั้นกาโอไม่ทราบว่าผู้เสียหายคือคนเดียวกันกับที่เคยไปมีความสัมพันธ์ด้วยเมื่อ3ปีก่อน เนื่องจากผู้เสียหายเปลี่ยนสีผมและกาโออาจจะจำไม่ได้ และที่บังเอิญไปกว่านั้นก็คือผู้เสียหายทำงานที่คอนคาเฟ่และอาศัยอยู่ในภูมิภาคคันไซซึ่งอยู่ใกล้กับกาโอทำให้กาโออาจส่งข้อความหาคนในพื้นที่แบบสุ่ม ทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันทางโทรศัพท์เป็นระยะเวลาประมาณ2ปี โดยไม่ได้มีการนัดพบกัน กาโอได้แจ้งกับผู้เสียหายว่าเขาได้หย่าขาดกับภรรยาแล้ว และไม่มีแฟนอยู่ จนกระทั่งในเดือนพฤษภาคม ผู้เสียหายและกาโอได้นัดพบกันอีกครั้ง เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี กาโออ้างว่าเขาได้หย่าและไม่มีแฟน ทำให้ผู้เสียหายตกลงที่จะไปโรงแรมกับเขาในวันแรกที่เจอกัน และในเวลาต่อมาทั้งคู่ก็เริ่มคบหากันอย่างจริงจัง จนเมื่อประมาณ 5 วันก่อนการไลฟ์ของโคเระ กาโอได้บอกเลิกกับผู้เสียหายโดยอ้างว่าเขายังลืมแฟนเก่าไม่ได้ ผู้เสียหายพบว่ากาโอยังคงติดต่อและไปมาหาสู่กับอดีตแฟนสาวของเขาในระหว่างที่คบกับเธออีกด้วย ในระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์เพื่อบอกเลิกซึ่งกินเวลาไปถึง 5 ชั่วโมง และมีการบันทึกเสียงเอาไว้ ผู้เสียหายได้เปิดเผยว่าเธอคือคนเดียวกันกับที่คาโอเคยไปมีความสัมพันธ์ด้วยเมื่อ 3 ปีก่อน ตอนที่เธออายุเพียง 14 ปี หลังจากการบอกเลิกไม่นาน ผู้เสียหายตัดสินใจเปิดโปงเรื่องราวทั้งหมด และได้ติดต่อกับโคเระเพื่อขอความช่วยเหลือ โคเระได้พยายามติดต่อกับกาโอ ซึ่งในตอนแรกกาโอบล็อกโคเระ แต่ในที่สุดทั้งคู่ก็ยอมเข้าร่วมการสนทนาโทรศัพท์ในไลฟ์สดนั้น กาโอยอมรับว่าเขาได้มีความสัมพันธ์กับผู้เสียหายตอนอายุ 14 ปีจริง และเขายังมีผู้เสียหายรายอื่นอีกหนึ่งคนที่ไม่ใช่บุคคลสาธารณะ เขายอมรับว่าเขาเป็นผู้ชายที่แต่งงานมีลูกแล้ว ซึ่งขัดแย้งกับภาพลักษณ์ที่เขาสร้างขึ้น และได้ยอมรับว่าได้มีการเผยแพร่ข้อมูลความลับเกี่ยวกับการทำงานของMinato Aqua หรือยูกิซาคุนะซึ่งเป็นคนเดียวกัน เขาแสดงความตั้งใจที่จะยุติการเป็นนักวาดภาพประกอบในโลกออนไลน์ เนื่องจากความน่าเชื่อถือที่หายไป ผู้เสียหายต้องการให้กาโอขอโทษอย่างจริงใจ และหวังว่าการเปิดโปงครั้งนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้มีผู้ตกเป็นเหยื่อแบบเธออีก นอกจากนี้เธอยังพิจารณาที่จะปรึกษาพ่อแม่ เพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายและแจ้งความต่อตำรวจต่อไป ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแหล่งข้อมูลจากญี่ปุ่นเลยนะครับ